สวัสดีครับสมาชิก Channel bpjeunesse นะครับวันนี้เราได้มีโอกาสนะครับในช่วงของ CEO Talk ในช่วงของ CEO Talk ที่จะได้พูดคุยกับนักธุรกิจท่านหนึ่งนะครับที่เป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Jeunesse Global แห่งประเทศไทยนะครับ ก็ทำความรู้จักนะครับพี่วสันต์เหล่าจันทร์หรือพี่ไก่ KFC ครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับพี่ช่วงนี้
ก็สบายดีครับ
ครับ
passive มันเกิดแล้วก็สบายแล้วครับ
<laughs> วันนี้เรามานั่งทานกาแฟกันนะครับริมถนนแถวแถวกรุงเทพมหานครนะครับเป็นร้านที่สวยงามมาก
ครับ
เรากำลังจะพูดถึงเรื่องของ ทำไม ต้องเป็น Diamond ที่ Jeunesse ครับพี่
ทำไมต้องเป็น Diamond ที่ Jeunesse นะครับ
ครับ
ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยนะครับที่ทำ Jeunesse เนี่ยโฟกัสเลยต้อง Diamond เท่านั้นครับ ทั่วโลกยอดขายของ Jeunesse เนี่ยแต่ละเดือนเนี่ยมหาศาลขนาดไหน
ครับ
แล้วท่านได้ส่วนแบ่งนะครับแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือนโดย 3 เดือนจ่ายครั้ง 3 เดือนจ่ายครั้งนะครับ
ครับ
ทำให้ท่านได้ passive แบบสบายๆนะครับ
ก็คือบริษัทก็จะโอนเงินส่วนนี้นะครับมาให้กับ
ครับ
Diamond ทุกคน
ครับ3 เดือนจ่ายครั้งหนึ่ง
ปัจจุบันมีน่าจะถึง100 รหัสแล้วมั้งครับพี่ ทั่วโลก
น่าจะใกล้เคียงครับใกล้เคียงแล้วครับใกล้เคียงแล้ว
เอางี้หลายคนยังไม่รู้ว่าการเป็น
นะครับ อือหือ
Diamond ที่ Jeunesse มีรายรับเฉลี่ยต่อเดือนเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ2 ล้านกว่าบาทต่อเดือนแล้วครับครับ
งั้นหมายความว่าเวลาท่านเจอ Diamond ของ Jeunesse ครับ2 ล้านบาทนะครับไม่ใช่ 200,000 บาทต่อเดือน <laughs> confirm นะครับทำ Jeunesse ไปสักพักนะครับระหว่างที่ทำก่อนที่จะเป็น Diamond นะฮะบริษัทก็จะมีรางวัลท่องเที่ยวด้วย
ใช่ครับจะมี
ปีละกี่ครั้งครับพี่
ท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเป็นสมาชิกทั่วไปนะครับก็ปีละ2 ครั้ง
ครับ
นะครับแต่ถ้าท่านมีตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับเป็น Emerald ก็จะมี1ทริป
ครับ
Diamond อีก1ทริปเท่ากับว่าปีหนึ่งมี4ทริปท่องเที่ยวนะครับ
4 ทริป ถ้าเป็น Diamond ได้4ทริป
ใช่ครับ
แต่ถ้ายังไม่ถึง Diamond ทั่วๆไปก็2ทริปแน่ๆ
2ทริป ใช่ครับถ้าเป็น Emerald ก็คือ3ทริป
ครับ
นะฮะครับ
ทริปที่จะถึงนี้ก็คือการไปทริปที่สิงคโปร์
อันนี้ใช่ครับเป็นงาน Expo ซึ่งทุกท่านไม่ควรพลาดเลยนะครับทริปนี้นะครับ
ครับ ก็คือไปแล้วปีหน้าจะได้เปลี่ยน pin เปลี่ยนตำแหน่งเป็น Diamond นะครับ
ถูกต้องใช่ครับใช่ครับใช่
เรากำลังพูดถึงการเติบโตสำหรับท่านที่ชม channel เราอยู่นะครับและเป็นคนที่ยังไม่ตัดสินใจทำ Jeunesse นะครับก็จะเห็นว่าในปี 2009 เนี่ยบริษัท Jeunesse เองมียอดขายนะครับ รวมทั้ง 2010 เนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ครับ ประมาณ30 ล้านเหรียญ
30 ล้านเหรียญ US
US ดอลลาร์นะครับยอดขายก็เพิ่มเป็นเท่าตัวนะฮะปี 2011 ก็อยู่ที่ประมาณ 65 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์นะครับ
จากนั้นนะครับพี่
จากนั้นเนี่ยในปี 2011 นะฮะบริษัทเราเนี่ยก็เข้าไปอยู่ใน ranking ของ dsn ranking นะซึ่งจัดโดย
ครับ สมาคม
สมาคม
ขายตรงโลก
ขายตรงโลกนะฮะซึ่งเราอยู่อันดับที่
อ๋อครับ
82 ของ
เข้าเป็นปีแรก
เข้าเป็นปีแรกนะครับ
แต่เข้าไปถึงปุ๊บอยู่82เลย
ใช่ครับติดอันดับเลยนะครับตรงนี้
หรือพูดง่ายๆว่าถ้าติด
นะครับ
top 100แรกของโลกเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วนี่เราอันดับที่82 โอ้โหครับมาดูต่อครับพี่จากนั้นปี
ถือว่าสุดยอดแล้ว 82 นะครับ
2012
ปี 2012 เนี่ยนะฮะยอดขายของเราเนี่ยโดดเลยฮะทีนี้กระโดดเลยจ้ำแล้วฮะจ้ำเลยอยู่ที่
ครับ
126 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์นะครับ
ครับ
นะฮะ
ยอดเยี่ยม
ครับ
และจากนั้นนะครับพี่
จากนั้นเนี่ยนะฮะในปี 2012 นะครับบริษัทเรานะฮะก็ได้รับเกียรตินะฮะได้รับเกียรติจาก dsn นะครับให้อยู่จัดให้อยู่ในอันดับที่ 78 ของโลก
ครับ
นะครับอือหือ
ซึ่งการได้รับเกียรตินี้เขาก็คงดูจากยอดขายเป็นหลัก
ถูกครับถูกครับ
นะครับ แล้วในปีนั้นเองนะครับ รู้สึกว่าผู้ก่อตั้งเรานะครับคือคุณเวนดี้ลุยส์
ครับ
ก็ได้รับ เขาเรียกว่าการติดทำเนียบ
อ่าฮะ
ผู้หญิง 20 ท่านแรก
ผู้ทรงอิทธิพลไม่ธรรมดานะครับ
ของอุตสาหกรรมการตลาดแบบเครือข่ายด้วยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ถือว่าสุดยอด
ครับ
อีกหนึ่งเรื่องนะครับแล้วปี
ครับ
2013 นะครับพี่
โอ้โหทีนี้ยอดขายของเรานะฮะ เจริญเติบโตมากเลย <laughs> นะครับเราต้องบอกว่าเจริญเติบโตมากนะครับโดดมาที่257ล้านเหรียญ
ครับ
US ดอลลาร์นะครับ
โอ้ ปี 2013 นะมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกครับพี่
ครับ ก็นะครับบริษัทเรานะฮะก็ได้รับเกียรติอีกเช่นเคยนะฮะติดในอันดับที่
ครับ
46 ของ dsn นะครับได้ Rising Star Award ด้วยซึ่งจัดเป็นเขาเรียกว่าเป็นบริษัทที่เป็น
น้องใหม่ดาวรุ่งพุ่งแรงของอุตสาหกรรมนี้
น้องใหม่ ดาวรุ่งพุ่งแรงมากนะครับ ใช่ครับใช่ครับ
และได้ยินมาว่ายังได้รางวัล American Business Award อีกหลายรางวัลด้วยกันนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งถือว่า American Business Award เนี่ยเป็นการจัดอันดับของบริษัทชั้นนำของสหรัฐอเมริกาทั้งหมดเลยที่คัดกรองมาแต่ละบริษัทนะครับ
ถูกครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ก็ส่งผลงานเข้าประกวดในเรื่องของการตลาด
ใช่ในของ Product
เรื่องของ มีเดียเรื่องของ
อ่า
Product โอ้เยอะแยะมากมายนะครับ
เยอะแยะไปมากมายครับมากมายครับ
ครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้หาได้จากทาง Google นะครับ
ใช่ครับ
ต่อมาครับพี่พอปี 2014 อะครับ
เอาละบริษัทเราก้าวกระโดดอีกแล้วครับทีนี้นะฮะอยู่ที่419ล้านเหรียญ US ดอลลาร์
โอ้โห
ทุกท่านครับ ถ้าคุณไม่ทำตอนนี้คุณจะทำตอนไหนครับ
นั่นน่ะสิ แล้วถ้าปีนี้
<laughs>
2015 จบที่
ครับ
1,000 ล้านเหรียญแล้วครับ
โอ้โห
แล้ว เป็น diamond กันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นปีหน้าเราก็เป็น diamond ปีต่อไปคุณเป็น
ใช่ครับ
diamond กันนะครับ
ครับแล้วส่วนแบ่ง ท่านทำไมไม่รีบมารับมาแบ่งแชร์ตรงนี้กับ บริษัท Jeunesse Global ล่ะครับ
ซึ่งก็เสมือนกับว่า Jeunesse Global นั้นได้ให้หุ้นนะครับกับท่านแล้วเป็นเสมือนท่านเป็นหุ้นส่วนใหญ่ของบริษัทเลย
ถูกครับ
เขาแบ่งตังค์ให้นะครับทีนี้เราโฟกัสที่ diamond กันนะครับ
ใช่ครับ
โอเคถ้าเราเปรียบเทียบสถิติแล้วนะครับเราจะเห็นว่าในปีแรกเราเข้ามา 82 นะครับ
อือหือ
ในทำเนียบของ dsn
ใช่ครับ
แล้วก็ไต่ระดับขึ้นมา
อยู่ที่
จนสูงสุดที่อันดับที่ 38 แล้วปัจจุบันนะครับ
อ่าฮะ 38 ครับ
แล้วก็เรายังอยู่ในการจัดอันดับของ INC หรือ Inc 500 ซึ่งเป็นการจัดอันดับที่เชื่อถือได้นะครับ
อือหือ ครับ
ถือว่าถ้าใครติด Inc 500 เนี่ยก็เสมือนทำงานกับบริษัท 5% ของโลกครับ
อือหือ
top 5 ของ โลกเลยนะครับ
top five ของโลกเลยอือหือ
ครับ และนี่คือการเติบโตครับของบริษัท Jeunesse ซึ่งเราอยากจะให้สมาชิกทุกท่านนะครับได้โฟกัสหรือคนที่ยังไม่เป็นสมาชิกนะครับก็เรียนเชิญนะครับนี่คือช่วง CEO Talk นะครับ
ครับ
ครั้งหน้านะครับวันเสาร์ถัดไปนะครับเราพบกันหลัง 4 ทุ่มวันนี้เอาแค่หอมปากหอมคอครับ ติดตาม YouTube Channel ของเราต่อนะครับแล้วพบกันครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับ